ครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการเผาข้าวหลามนะครับ ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ผ้าด้วง ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างเผาอยู่นะครับ รออีกสักพัก เผาข้าวหลามครับพี่น้อง นั่งเฝ้าข้าวหลามครับ ครับ เผาไปเรื่อยๆ ครับ เย็นๆ ครับ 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 ใกล้แล้วครับ ใกล้สิเป็นความจริงแล้วครับ เฮาเผาแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ ครับ หมุนไปเรื่อยๆ คอยหมุนไฟอ่อยๆ ไปเรื่อยๆ ครับ ครับ เบิ่งครับ ข้าวหลามครับ เผาข้าวหลาม ไป บ่แม่นแนวสิได้กินง่ายๆ นะครับ ข้าวหลามนี่ต้องใจเย็น
เอาน้ำมาสาด
หมุนครับ หมุนสลับข้างครับ ครับ
เออ ไฟมันอันนั้นแล้วนะแม่ ระหว่างที่ไหนเนี่ย แบตโทรศัพท์แม่
หมุนครับ หมุน
เอาไว้ให้ยายใช้อันนึงกลางคืน
แต่ของแม่ไปแม่
แม่ เมื่อไหร่แม่จะสั่งไฟฉายให้เนี่ย แม่บอกตั้งแต่ปีมะโว้แล้ว
นี่ครับ ครับ สุกแล้วครับพี่น้อง สดใสสวยงามตามท้องเรื่องครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ